เชือกมีหรือเปล่า
นี่พ่อพลายพ่อพลาย
มีไหมครับช้างพังสิบเชือกเชิญครับ
ช้างงา
ช้างพังไหนที่ยังไม่มีงานอะไรเลย ยังไม่มีฉากอะไรเลย
โอ้โหอันนี้สาว
ที่มาซ้อมวันนี้แล้วยังไม่ได้เชิญครับ
สาวนาโนแน่ๆเลยเนี่ย
เดินออกมา
สาวนาโนพี่บัว
อ่าถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวจะไปติดเอาที่สนามแสดงช้างที่สุรินทร์
หลายเชือกเลยนะคะแต่จำได้ว่านาโนหันหน้ามาทางนี้
นะครับ ก็ก็ที่ยืนยืนอยู่นี่ไม่รู้ว่ารอฉากอะไรนะ
พี่งามอยู่ตรงไหนเนาะพี่งามนี่
ช้างศึกแค่สิบสองเชือกแค่นั้นนะครับบอกไว้ก่อนนะครับช้างศึกฝั่งละหกพนักพร้อมผู้ชนนะครับ
รอรอรอคัดตัวกันนะคะ
ช้างศึกนะครับปีนี้มีแค่ออกฉากอะไรเลยมาเลยครับผม
สาวนาโนปุ๊กลุกนะคะอยู่ตรงนี้
นะครับ
โอ้นู่นเห็นแล้ว เห็นพ่อโอเล่กับพี่งามแล้วนู่น พ่อโอเล่กับพี่งามอยู่นู่น
ช้างเชียงแล้วใช่ไหมครับถ้าช้างเชียงแล้วไม่ได้นะครับเดี๋ยวให้ทางนี้นะครับ ถ้ามีช้างเชียงแล้วนะครับช้างเชียงช้างอยุธยานะครับเดี๋ยวเอาเชือกอื่นก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะครับมันจะได้แบ่งๆกันมันจะได้รันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะแต่งตัวไม่ทันนะครับเพราะปีนี้
หลายเชือกมากๆเลยนะ
อากาศน่าจะเย็นสบายนะครับแดดไม่มี แสดงแสดงตั้งแต่เก้าโมงถึงบ่ายโมง
ใครเป็นใครเนาะ
เอามัน
จุดคัดเลือกกันนะคะ
อ่าครบไหมครับช้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อันนั้นอยู่ในร่มไม่รู้ อันนู้นใครเนาะอยู่ในร่ม
ขาดช้างพลายอยู่สองเชือกครับ
ตรงนี้ตรงคัดโอ้นู่นค่ะ
ขาดช้างพลายอยู่สองเชือกนะครับผม ขาดช้างพังอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า ขาดช้างพังอยู่ห้าเชือกเข้ามาเลยครับ เอา เข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลย เข้ามาครับช้างพลายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวนี้นะครับจะมีขบวนนางรำนะครับพี่น้องเป็นการเล่นสงกรานต์
นู่นนะพี่งาม พี่งามกับพ่อโอเล่นู่น
นะครับเป็นการเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ
ดูพี่งามจะออกไปละ
เหมือนบ้านเรานี่แหละนะครับก็เป็นสงกรานต์ช้าง
พี่งามพ่วงพ่อโอเล่มานะคะ
นะครับเขาจะจำลองวิถีชีวิตนะครับการขึ้นเขาพนมสวายนะครับแล้วก็การเล่นน้ำสงกรานต์นะครับก็จะมีนะครับมีคนสี่ห้าเชือกนะ
เดี๋ยวไปดูพี่งามใกล้ๆกันช่วงที่เขาคัดช้างกันนะคะ
นะครับ อ่ะแค่นี้ใช่ไหมได้แค่นี้เหรอ
โอ้มีแต่ช้างพลาย นู่นค่ะพ่อโอเล่กับพี่งามอยู่นู่นนะคะ
อ่ะโอเคนะครับหมายชื่อแค่นี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบช้างพลายครบสิบนะครับช้างพลายขาดห้าหนึ่งสองสามสี่
ใครเป็นใครเนาะ นู่นค่ะ พี่งามพ่อโอเล่อยู่นู่นนะคะ
ห้า อ่า ตัวอยู่ซ้ายมือเคนชื่ออะไรครับตัวเนี้ย ดอกคูณ ดอกคูณ พังดอกคูณครับ โอเคครับถอยครับกลับเลยนะครับเดี๋ยวขาดอีกห้าเชือกนะครับวางตัวเมีย ขาดอีกห้าเชือก
ช่วงคัดตัวกันนะคะ ว่าใคร
ขอช้างครับเชิญครับช้างศึกเชิญออกมาครับช้างพลาย ออกมาเลยครับช้างศึกครับออกมาเดี๋ยวจะคัด ช้างงาทุกเชือกที่ไม่มีฉากนะครับที่ไม่มีฉากเมื่อกี้นะ จะมีฉากก็ไม่ต้องออกมานะครับ ยกเว้นฉาก ที่ที่เปิด นะครับ ออกมาเลยครับ ช้างพลายครับช้างพลายช้างผู้ชนช้างผู้ชนอันนี้หนีไม่ได้นะครับช้างผู้ชน ยังไงท่านต้องออกนะช้างผู้ชนนะ ไอ้ของเชือกนั้นจะเอาฉากเอาช้างศึกเรืออยุธยาครับ เปลี่ยนเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้นะ จะเอาช้างศึกใช่ไหมนะครับ เอาช้างศึกดู เอาช้างศึกนะครับ อาช้างพลายงางามครับผม
พี่งาม
ตัวเล็กยังไม่ชัดเจนครับตัวเล็กเดี๋ยวขออภัยนิดนึงนะครับ
พี่งามพ่อเล่อยู่ตรงนี้นะ
อ่า อ่าผืนกลางทำเมือง ไปขี่แทนควานเขาหน่อย ไงอยากเยี่ยวบ้างนะ อาเชิญครับช้าง ไหนอ่ะ ถ้าช้างเราไม่พอนะ อ่ะขวัญเมืองครับช้างผู้ชนท่านอยู่ทางไหนท่านไม่ออกมา อ่ะช้างผู้ชนขวัญเมืองครับเชิญครับ แล้ว แล้วนุ่มเสกนะบลอบลอกูบลอบลอจูตักขีลอจูวะเลย อ่ะบอกครบไหนตา อาเชิญครับสองเชือกที่อยู่ใต้ร่มไม้นั้นท่านจะนั่งอยู่ร่มไม้อยู่ใหญ่ ออกมาปราบศึกยศหัตถีกันมา ออกมาครับออกมา ผมจะได้ mark เลยนะ
พี่งามอยู่นิ่งไม่เป็นค่ะพี่งาม โอ้โห ดูงา
นะเขามาโกนเดี๋ยวบอกโกนเราเราเราชั่ว ไหนก่อน ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอเคครับ เอาไทยยกไหมไทยยกมือขึ้น ไทยนะทีมไทยนะครับเอาผู้ชนจะอยู่ไหนผู้ชนต้องถามผู้ชนก่อน ฮะ เอาผู้ชนนะ อ่ะขวัญเมืองกับอามเอาอยู่ฝั่งไหน เอา อ่ะ ขวัญเมืองนะครับอยู่พม่า ขวัญไทยอามอยู่ไทยนะ นะครับอ่ะ อ่างั้นก็ไทยนะครับแยกไปอยู่ฝั่งอาร์มนะครับพม่าอยู่ฝั่ง ขวัญเมืองครับ อ่านะครับพม่าอยู่ฝั่งนี้ไทยไทยเชิญครับไทยเดินมาทางอาร์มเลยครับมาเดินมา
พี่งามพี่งามอยู่นิ่งไม่เป็นแล้วพี่งาม
เดินมาเลยครับมาเดินมา เดี๋ยวจะปราบศึกเดี๋ยวนี้แหละ ดูคนละฝั่งนะครับไทยกับพม่านะ
มีแต่ช้างงายาวๆเลยนะคะ โอ้โห โอ้ ดูงา ดูงาพ่อพลาย พ่อพลายนี่งายาวที่สุด
ไทยไทยแค่แค่แค่หกนะครับอย่าเกินนะไทยนะเกินก็ได้แล้วได้เยอะช้างเยอะไม่ได้นะ เอาพอแล้วครับถ้ามันเยอะก็ไปอยู่พม่ามั้ง ไทยเอาแค่หกนะครับพร้อมผู้ชนนะ เอาไปพม่าหน่อยครับไปพม่าเอง พม่าขึ้นพม่าอีก อ่าฝั่งไทยนะครับมีไทยอาร์ม เสรี เบียร์ คำเมือง ชุนพล เอกสิทธิ์ นี่นะครับฝั่งไทยที่เหลือเชิญพม่าครับ กลับมาครับ กลับมาครับกลับมาเนาะขอโทษครับ อยู่ไทย อ่ะไหนออกมาครับออกมาอยู่เลยมาเลยนั่นแหละ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับมาเครับมาเลยมาหนึ่งสองสามสี่ห้า รุ่นพ่อบ้านขึ้นมาเน่า มานะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าขาดเชือกหนึ่งครับสำหรับช้างครับ ขาดเชือกหนึ่งครับเชือกไหนจะเข้าตรงนี้ครับมา เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม โอ้เขาเขาได้ฉากอะไรเมื่อกี้ โอ้ช้างเชียร์ฉากอยุธยาได้แล้วโอเค อาทองแท้ก็ได้แล้วนะครับหนึ่งฉากเมื่อกี้ คือถ้าเข้าต้องตัดฉากนั้นนะครับ เหลือช้างเชือกไหนที่ไม่มาวันนี้
มีแต่พ่อพลายหล่อๆเลยนะคะ
นั่นตาเล่นนะแกมีอยู่เชือกเดียวที่แกไม่ออกมา
งายาวๆเลยนะคะ
ไปเรียกเขาเข้ามาไป เอาไหมไม่บังคับไม่เอาไหมไม่เอาก็
โอเล่
เราจะไปคิดใหม่ มาไหม มานะได้นะก็คือตรงนี้นะครับปีนี้พลุเราเต็มที่นะครับ เพราะว่าสนามมันกว้าง พลุตะไลบังไฟพร้อม ปีนี้จะไม่เก็บเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์เต็มที่เลย